อันนี้ทีมงานสมอเลยทีมงาน ทีมงาน มาชื่ออบตอายุอบต deh sama dengan ทีมงาน ไม่มีbudak deh anak ha duduk dekat dalam dua belas dia dah lebih kurang dah hari ni ha mai ambil dah saudara kita ha dah lima orang deh keluarga ni dah umuh lah umuh deh tengok umuh สภาพบ้านนะฮะดูสภาพบ้านวันนี้อบตตันยงมัดมาช่วย ช่วยอพยพพี่น้องนะครับอ่า นะครับสมาชิกอบตมีทีมงาน นะครับช่วยเหลือประชาชนนะครับเพื่อ จะให้ประชาชน ไปอยู่ที่ สูง แล้วก็ วันนี้ก็ อย่าลำบากในการที่จะ เคลื่อนย้ายนะครับเพราะน้ำท่วมนะครับน้ำท่วม ประมาณสี่เมตรนะฮะสี่เมตร ครับ กำลังเคลื่อนย้ายครับเคลื่อนย้ายไปที่มัสยิดชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่ามีเด็ก และก็มีผู้ป่วยพิการด้วย นะ Inilah banjir di kawasan saya pada tahun ini. Empat sepuluh mungkin Tanjung Mat, Kampung Tok Pokak. Nah, inilah uh, musibah banjir. Ya.
ก่อนอื่นนะครับขอขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ประสบภัย จากอุทกภัยในรอบ ห้าหกสิบ ปีที่ผ่านมาที่ไม่เคยมีนะครับ ผมอยู่ในพื้นที่มาโดยตลอดนะครับ ก็ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเจอนะครับ มารุนความรุนแรงของน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับ ทำให้ หลายๆพื้นที่หลายๆอำเภอหลายๆตำบลในพื้นที่นราธิวาสยะลาปัตตานีนะครับ ประสบภัยพิบัติอย่างอย่างรุนแรงนะครับ ผมขอเข้ามาที่จังหวัดนราธิวาสนะครับอำเภอระแงะอำเภอจะแนะอำเภอเจาะไอร้องนะครับอำเภอสุขีรินอำเภอแว้งและก็หลายๆอำเภอนะครับ สี่วันสี่วันที่ผ่านไปแล้วนะครับ หลายๆพื้นที่นะครับ ประชาชนประสบความเดือดร้อนนะครับ บางพื้นที่นะครับไหลน้ำเสียชีวิตนะครับ บางทีก็อยู่บนหลังคา บางพื้นที่ก็ติดน้ำติดกับต้นไม้นะครับ แต่ที่เสียใจที่สุดนะครับ สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับ ไม่มีเลยนะครับน้ำสักหยดนะครับ ข้าวสักเม็ดนะครับ ที่ราชการเข้าไปดูแลนะครับ รู้สึกเสียใจน้อยใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ขอชื่นชมนะครับ องค์กรภาคประชาชนนะครับ ที่มีจิตศรัทธาหลายๆคนนะครับ หลายๆฝ่ายนะครับ พยายามทำข้าวกล่อง แจกน้ำแจกอะไรเพื่อไปเยียวยาประชาชน ที่เสียใจไม่ใช่อะไรละครับ ที่นี่ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยนะครับ ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ข้าราชการส่วนใหญ่นะครับ เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์นะครับ เรามีสปตนะครับ เป็นศูนย์บ่มเพาะข้าราชการนะครับ และทำไมนะครับ วิกฤต อย่างนี้นะครับ ไม่มีเลยข้าราชการที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชน มีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทำไมผู้ว่าไม่สั่งในอำเภอทำไมในอำเภอไม่สั่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นลูกน้องของท่าน สมัยเรามีกำนันผู้ใหญ่บ้าน เรามีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เรามีชรบมากมาย นอกจากเขาเหล่านี้ช่วยตัวเองแล้วนะครับ ถ้ามีเวลามีโอกาสอยากจะให้ช่วยพี่น้องประชาชนที่ประสบความสำเร็จที่ประสบภัยนะครับ ขอ แสดงความเสียใจอย่างยิ่งนะครับ แม้กระทั่งนะครับ นายกเองนะครับ นายกรัฐนายกรัฐมนตรีเองนะครับ มาก็รีบๆกลับนะครับ ก็ไม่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 ได้มามีนโยบายสั่งอะไรให้กับราชการในการที่จะดูแลและก็เยียวยาประชาชนนะครับ อยากจะขอความมือรัฐบาลถ้าทำด้วยถ้าช่วยได้นะครับ ผมพยายามประสานกับองค์กรต่างๆ และก็มีการรับที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับเดิงหมาลัยนะครับหมาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ เราเชื่อมั่นว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่จมน้ำในนราธิวาสไม่น้อยกว่า สี่ห้าพัน คัน แต่ว่าหมาลัยรับปากที่จะ แก้ปัญหาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นการเบื้องต้น ที่ไม่มี ความสามารถของพี่น้องประชาชนที่จะ ช่วยตัวเองได้ คือรถยนต์รถยนต์ที่จมน้ำหลายพันคน อยากขอความร่วมมือจากรัฐบาลนะครับ ช่วยดูแลเขาเหล่านี้ด้วยนะครับ อะไรที่ช่วยได้ อะไรที่ต้องให้ชาวบ้านช่วยเหลือ ด้วยนะครับก็ก็ถือว่าคนละช่วยกันครับช่วยกันครับเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนที่สำคัญที่สุดนะครับอาหารน้ำนะครับเดี๋ยวนี้น้ำแดงนะครับ เต็มพื้นที่นะครับ เราจะให้ชาวบ้านบริโภคน้ำแดงน้ำโคลนได้ยังไงนะครับ ข้าวสักเม็ดนะครับก็พยายามพยายามส่งให้เขากินครับนะครับน้ำสักขวดส่งส่งให้เขากินนะครับผมคิดว่า น้ำหนึ่งหยดกับเงินหนึ่งหมื่นบาทที่รัฐบาลจะให้เนี่ย นะครับน้ำหนึ่งขวดข้าวหนึ่งกล่องจะมีคุณค่าทางจิตใจสูงกว่านะครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี่นะครับอยากจะฝากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับโดยเฉพาะนราธิวาสและก็จังหวัดข้างเคียงนะครับ ครั้งนี้ถือว่าวิกฤต ที่ค่อนข้างที่จะ สาหัสและก็ที่สุดของพี่น้องประชาชนนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับอยากจะให้ท่านเนี่ย บูรณาการและก็สั่งการและก็วางแนวนโยบายในการที่จะเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ทั่วถึงอย่างไรนะครับโดยเฉพาะนะครับ การให้นโยบายให้กับอำเภออำเภอให้กับตำบลหมู่บ้านเนี่ยต้องมีนโยบายชัดเจนนะครับอย่างน้อยๆนะครับเรามีท้องถิ่นผู้ว่าสั่งได้นี่นายอำเภอก็สั่งได้นะครับเอาเงินออกเอาเงินออกก่อนซื้อซื้ออาหารแจกจ่ายได้นะครับถ้าเราทำได้อย่างนี้ครับถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างดีเยี่ยมนะครับอยากจะฝากนะครับอยากจะฝากจริงๆนะครับเราเชื่อมั่นว่าที่นี่ประเทศไทยประเทศไทยเปลี่ยนล้นด้วยน้ำใจที่งดงามนะครับแต่ว่า มารอบนี้นะครับพลังของพี่น้องประชาชนที่มีจิตอาสาให้ คนที่มีความรู้สึกคนที่คิดจะร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะสร้างสันติภาพเนี่ยเขานี่หดหู่และก็ถอยหลังนะครับไม่อยากจะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะครับผมอยากให้รัฐบาลพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเรามีนักการเมืองที่อยู่ภาครัฐบาลเนี่ย หลายพรรคเกือบทุกพรรคก็พยายามมีแนวคิดนะครับว่าเรากำลังจะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในขณะเดียวกันนะครับพอวิกฤตอย่างนี้นะครับ เป็นตัวแปรที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยคิดขึ้นมาว่า ในเมื่อเรามีแนวทางมีนโยบายที่จะแก้ ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่แต่ว่าความไม่สงบจากภัยธรรมชาติเนี่ยนะครับรัฐบาลไม่ไม่ไม่สามารถที่จะแก้ได้นะครับทำให้ คนที่มีความรู้สึกคนที่คิดจะร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะสร้างสันติภาพเนี่ยเขานี่หดหู่และก็ถอยหลังนะครับไม่อยากจะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะครับผมอยากให้รัฐบาลพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับ สมเกียรติมีใครบ้างที่เป็นมือไม้ยังไม่มีเลยไม่
ที่ที่
Bagi basah.
ที่นี่ประเทศที่นี่ไม่ใช่ประเทศไทย Lagi dia tanya sini.
กำลังเคลื่อนย้ายครับเคลื่อนย้ายไปที่มัสยิดชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่ามีเด็ก และก็มีผู้ป่วยพิการด้วย นะ Inilah banjir di kawasan saya pada tahun ini. Tempat sepuluh mungkin Tanjung Mat, Kampung Tok Pokak. Nah, inilah uh, musibah banjir. Ya.